ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับอ่าตรงนี้ เป็นร้านขายทุเรียนนะครับ ริมทางเดี๋ยวผมจะพาไปดู โอ้นี่รถวิ่งเยอะมากเลยเสียงดังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้มีทุเรียนอะไรขายนะครับ ผมขับรถผ่านตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเขตของระยองนะครับ ระยองนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าทุเรียนที่ไหนนะครับ สวัสดีระยองฮินะครับ ผมวันนี้ยุทธพงศ์เดินทางมาที่นี่อีกครั้งนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ ตามติดชีวิตผลไม้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับ The Series ป่ะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ มาดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะ คนก็มุงอยู่พอสมควรนะครับไปพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับไปตามไปเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ ลูกค้าเยอะเลยนะร้านนี้ โอ้โหชื่อร้านอะไรเนี่ย โกหมาเจ๊แขก
หนู
อ๋อนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม โอ้โห ทุเรียนเยอะเลย พี่ทุเรียนจากไหนเนี่ย แนะนำตัวก่อน ผม yutthapong Chanal นะครับ อ่านะครับ เป็นช่อง YouTube ทุเรียนใต้นะครับ
ทุเรียนใต้ค่ะ
โอ้ ทำเล ถามก่อนตอนนี้เป็นเขต เขตระยองไหมครับ ระยองนะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เจ๊เขาขายของก่อน เดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะครับ ที่นี่เป็นทุเรียนใต้นะครับ ทุเรียนใต้เป็นร้านค้าขายส่งนะครับ อยู่ริมทาง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศ ตอนนี้อยู่ที่ ริมทาง ลูกใหญ่ๆนะทุเรียนไซส์นี้เนี่ย โอ้ไซส์นี้ก็ประมาณสิบกว่าโลนะสิบกว่าโล นี่ขาย
อ่าเป็นไซโบค่ะ
ไซโบขายอยู่เท่าไหร่ครับเจ๊
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทนะครับไซโบยกเข่ง
ค่ะยกเข่งนะราคาส่ง
โอ้ราคาส่งแปดสิบห้าบาทนะครับโบเค
นี่พี่ไปเอารับรับนี่เลย อันนี้
Device is connected successfully.
โอ้เดี๋ยวพาดูก่อน แล้วก็ถือว่าเป็นร้านที่ทำเลดีนะครับหนึ่งร้านมีขายปลีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นเส้นระยองนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวผมพาดูราคาให้เจ๊เขาสะดวกก่อนให้เขาขายก่อนนะครับ วัยรุ่นชัด
อ่าเนี้ยหนามเนี้ยจะสุกมาก
ไซส์พวกนี้ขายส่งอยู่เท่าไหร่รู้ไหม
ได้ไหน
ต้องถามเจ๊นะเจ๊ขายส่งอยู่เท่าไหร่
ได้ไหนคะ ก็มีราคาส่งก็ตั้งแต่เบอร์แปดห้าใช่ไหมแปดห้าถึงร้อยห้าสิบบาทตอนนี้นะคะ
เบอร์แปดห้า ถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นทุเรียนใต้นะ
ทุเรียนนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชอ๋อช่วงนี้เป็นของนครศรีธรรมราชนะครับ อ่าของใต้ก็ช่วงทวายแล้วล่ะนะครับ
ใช่ค่ะเนื้อทวาย
เนื้อทวายนะครับตั้งแต่แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูให้ดูหน้าร้านก่อนนะครับเป็นทุเรียนจากภาคใต้นะครับวันนี้ yutthapong Chanal นะครับเดินทางพาทุกท่านมาสู่จังหวัดระยองนะครับผมที่ระยองก็มีของขายนะครับ อ่านี่เบอร์โทรนะครับใครที่ สนใจนะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับหก หนึ่ง เก้า หก แปด ห้า แปดนะครับเฮียเก่งนะครับผม โหวัยรุ่นระยองนี่ขยันนะ <laughs> ขยันขยันวัยรุ่นระยอง
เดี๋ยวรุ่นระยอง
เออ
คุณก็นอน
โอ้
อะไรนะเพลงไม่หลับไม่นอน
<laughs> อ่านะครับร้อยห้าสิบอ่าร้อยแปดสิบห้านะครับโอเคแปดสิบห้า ราคาส่งอ่ามีตั้งแต่ราคาแปดสิบห้าถึงอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ขายปลีกไหมครับขายปลีกด้วยไหม
ขายได้ค่ะ
ขายได้เนาะ โอ้พูดถึงขายปลีก
ปีกก็ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยยี่สิบมีหมดอะพี่ต้องมาดูมีหลาย
อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะครับ หลายท่านก็ไปหลายตลาดนะครับอาจจะไม่มีทุเรียนมาที่เนี่ยเนี่ยเยอะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะตอนนี้นะครับที่ อันนี้เส้นมุ่งหน้ากรุงเทพนะครับ
ค่ะตรงนี้ก็เรียกเนินเนินพลศิลป์เส้นสุขุมวิทอะพี่
มุ่งหน้ากรุงเทพชลบุรี เนินพูนศิลป์ เส้นสุขุมวิท
ค่ะ
นี้เขตระยอง
เข้าเขตระยองอำเภอแกลง
อำเภอแกลงนะครับผม
ใช่
ก่อนที่จะไปเขาดินเนาะเขาดินอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ครับผม นะครับก็มีทุเรียนให้เห็นนะครับ
ตรงนี้ก็ ก็เลยสี่แยกกองดินมาถึงก็แยกเนินพลศิลป์
นี้มี มีตลอดไหมครับหรือว่า
ทำทั้งปีอะค่ะ
ทำทั้งปีนะโอเคนะครับเบอร์โทรที่ให้มาก็
ใช่ค่ะ
ที่ให้ไปเมื่อกี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเบอร์เจ๊นะครับ yutthapong Chanal ก็พาทุกท่านเดินทางมาดูทุเรียนนะครับ เจ๊ทำทั้งปีผมก็เดินทางทั้งปีเหมือนกันนะครับ
ทั้งปีค่ะ
ไปตั้งแต่ใต้นะครับอีสานเหนือนะครับแล้วก็มาภาคตะวันออกนะครับก็เดินทางกันทั้งปีเหมือนกันนะครับเกาะติดทุเรียนไปด้วยกันนะครับผมกับ yutthapong Chanal นะครับ
บางคนก็ไม่ค่อยสังเกตนะแต่ถ้าหนูหนูก็จะตัดตัดสวนเข้าหน้าปีก็เยอะ
อืม อ๋อผมวิ่งผ่านเมื่อ
ค่ะ
หลายเดือนที่แล้วก็ไม่เห็นนะ
ค่ะเพราะไม่ สังเกตก็ไม่ไม่ค่อยจะหนูถึงว่าหนูยังคิดอยู่ว่าหนูจะซื้อลูกทุเรียนต้นลูกใหญ่ๆ
ไม่สังเกตก็จะไม่เห็น อ่าเอาลูกทุเรียนใหญ่ๆ
มาวางใช่
เหมาะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
เพราะว่าธรรมดาหนูตัดเหมาสวนปุ๊บถ้าหน้าปีนะ
อ่า
ก็จะเอา อ่า เอ บี ซี ส่งก่อน
อ่า
ตกไซส์เนื้อดีแก่แล้วแขวนไว้แล้วก็มาให้ลูกค้า
ส่งออกด้วยส่งลงอ่าไซส์ที่ดีก็ส่ง
แกะ ถ้าส่งลงเอบี ซี เลยค่ะ
เหมาสวนด้วยใช่ไหมครับ
เหมาสวน
เออผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะหาทุเรียนไปที่
ก็ถึงต้องมีเด็กเยอะๆไว้ตัดนี่ก็มือตัดมือตัด
เอ่อ มือนี่มือตัดทั้งนั้นเหรอโอ้โหนี่มืออาชีพทั้งนั้นนะครับเห็นเห็นนี่ลูกน้องเจ๊
ใช่ค่ะมือตัดมือตัด ค่ะ พอ
ลูกหลานไหมครับเนี่ย
ลูกหลานทั้งนั้นเลย
ลูกหลานทั้งนั้นเลยนะครับ
พอทุเรียนถ้าทุเรียนจันทร์ระยองมันเริ่มน้อยเรา ตอนนี้ก็จะมีหลงบ้างแปลงสวนหนึ่งเข่งสองเข่งอะไรเงี้ยทุเรียนจันทร์นะนะคะ
อ๋อ ทุเรียนจันทร์นะ
แต่มันจะเป็นหลงหลงทุเรียนหลงฤดูอะไรเงี้ยใช่แต่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นฮาวายใต้โดยตรง
อืมทุเรียนหลงฤดู น่าสนใจนะครับ อ่าอย่างที่บอกนะครับเนี่ย หลายคนบอกว่า ส่งทุเรียนให้หน่อยสามร้อยโลห้าร้อยโลนะครับผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะส่งให้กันเลยนะครับ ต้องศึกษาก่อนนะครับส่งไปไม่ถูกใจก็
ใช่
เดี๋ยวจะไอ้นี่กันนะครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาก่อนเรื่องทุเรียนนะครับอยากจะให้เข้ามาดูบางคัน ไม่ใช่ส่งให้กันได้เลยนะ
ดู ดูด้วยตาดีกว่า
ดูด้วยตาดีกว่านะครับ
แต่ถ้าแม่ค้าต่างจังหวัดถ้าจะให้ทำส่งตรงไปรษณีย์ให้ก็ก็ทำได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องดูเนื้อเช็คเนื้อกัน
อ่า ทำได้นะ
ต้องมั่นใจอะค่ะ
อืมต้องมั่นใจนะครับแล้วก็รู้ใจกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ใช่
ผม อยู่ๆจะไปติดต่อเลยส่งเลยก็ไม่ได้นะมันก็อย่างว่านะครับช่วงนี้
ค่ะ อย่างเงี้ยเขาก็มาคัดเอาเองเขา
อืมมาคัดเอาเองนะ
คัดก็จะได้
ชอบเลยนะครับอ่ะราคาส่งตั้งแต่ แปดสิบห้าบาทเป็นโบ๊ะนะครับจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับผม
ค่ะค่ะ
อ่าถ้าถ้าเอาเยอะลดให้อีกได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะแล้วแต่แล้วแต่คุยกันเนาะแล้วแต่
ลดได้อีกแล้วแต่ คุยกันมาคุยกันนะครับลดให้ได้อีกนะครับแต่อย่าลดมากนะนะครับเพราะว่าแม่ค้าเองก็ใช้ทุนเช่นเดียวกันนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ลดมากไม่ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะ ต้องขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหาทุเรียนสักหนึ่งลูกก่อนเอาไปกินก่อนนะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับผมผมทำช่องง่ายๆนะครับเอาลงง่ายๆก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้นะ
อ่าอันนี้อร่อยให้ให้ให้พี่ลองชิมดูทุเรียนนคร
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
อ่าจริงค่ะ
ให้ผมลองดู
ได้ลองดู
โอ้นี่เจ๊ใจถึงนะครับอย่างนี้ต้องแชร์ไปทุกเพจเลย
<laughs> เดี๋ยวดูเนื้อให้เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเนื้อให้นะพี่นะ
<laughs> โอ้ย นะครับนี่ อ่ะนะครับที่ร้าน เจ๊สายชนนะครับนี่ให้ดูเนื้อก่อน
เนื้อสวยมาก เนี่ย เดี๋ยวนะ
อันนี้จะให้ชิมด้วย โอ้โห นะครับ นี่
เออสวยมาก
นี่อันนี้สุกเลยใช่ไหมครับกินได้เลย
อันนี้ จะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะครับ โอ้เจ๊ใจถึงนะครับ
หลวมนิดนึง
พี่เป็นลูกค้าประจำที่นี่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห คุณภาพอย่างนี้ไหม
<laughs> ดีค่ะ
ดีเลยนะ ไว้ใจได้เลยนะครับ
จอ
นี่เนื้อนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับ
คุณค่ะ
ขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับผมนี่น้องๆนี่ก็เป็นมือตัดทั้งนั้นนะครับ
จ้า
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมแวะมาเดือนไหนอีก เดี๋ยวจะมาอีก แล้วเดี๋ยวผมจะแวะมานะครับ
จ้า โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ค้าขายร่ำรวยนะครับผม
จ้า
อ่ะ
อุตส่าห์มาแวะ
เจ๊ใจถึง โอเค ขอบคุณ